คลิปนี้เฮาได้มาเป็นการปั่นเนาะครับเนาะ การปั่นโรตารี่ให้พี่น้องได้เบิ่ง ตัวนี้เป็นเครื่อง ร้อยยี่ร้อยห้าสิบห้าของโกลเด้นโบนะครับเด้อ โกลเด้นโบโค้ง บิ๊กจิ๋ว ปั่นที่ว่าเฮาปั่นบ่ได้ไถนะครับเด้อ ตัวนี้บ่ได้ไถเนาะครับเนาะ ปั่นบ่ได้ไถพี่น้องก็จะค่อยเบิ่งว่ารถน้อยเนาะครับเนาะนี่ เป็นรถน้อย ปั่นได้เนียนดีทีเดียวเลยพี่น้องเอ้ย เฮาบ่ต้องได้ไป ง้อรถใหญ่อีกแล้ว นี่เป็นเครื่องห้าสิบห้าครับร้อยห้าสิบห้าพัน ของโกลเด้นบูพี่น้องก็จังค่อยจะเบิ่งนะครับเนาะ มันก็อยากเห็นตัวนี้เฮาสิบอกให้ได้ว่า บ่ได้บ่ได้ไถนะครับเริ่มมาปั่นเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นนี่คือสุดยอดเลย ปั่นเอาเลยเด้อพี่น้องเด้อ เรื่องพี่น้องก็อยากเห็นปั่นตมปั่นตมมันก็บ่มีปัญหาอย่างเช่นเดียวกันครับเพราะว่ามันก็คือกันนี่แหละ เพียงแต่ว่ามันอาจจะเป็นปั่นตมแค่นั้นละ พื้นที่มันบ่มีเนาะพี่น้องเนาะโอ้มันเลี้ยวเด้อพี่น้องเด้อนางน้ำบ่ทัน เครื่องรู้สึกว่าแห้งดีครับโอเคเลย ปั่นบ่ได้ไถเด้อพี่น้องเด้อให้ให้โปรดทราบตามนี้ด้วยว่าบ่ได้ไถ เอาปั่นโดยที่บ่บ่ทันได้ไถ ปั่นหญ้าหญ้ากระบกเนาะ แต่ยังมีหญ้ามีหยังอยู่ โอ้ยางน้ำไหลเมื่อยเด้อพี่น้องเด้อ รถมันเร็วมันเร็ว โอ้ เลือด แต่ยังรับแก้งานอยู่เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะรถคันไหนที่ มันไถบ่ดีไถ บ่เป็นตาไถก็ยังแก้งานให้พี่น้องได้ ใส่งานอยู่ ยังบ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ ก็โอเคแล้วละสำหรับปั่นเนาะพี่นี่ ปั่นได้ดีที่เดียวบ่มีตัวใดที่จะมา ดีท่านี้ก็คงเป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ แดดแดดก็ รู้สึกว่าแดดคัก เบอร์โทรศัพท์ ของพี่น้องหาก พี่น้องต้องการอยาก ศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สองนะครับเด้อ โอ้ไถดีปั้นดี แต่คงสิบ่มีปัญหาอิหยังเกิดขึ้น อีกแล้วล่ะครับพี่น้องก็ วันเวลาเฮากับบ่หลายเนาะวันนี้ก็เป็นของ ลูกค้าทางอำเภอโนนนารายณ์เนาะครับเนาะอีกจักหน่อยก็คงสิได้เดินทางเนาะครับเนาะ แต่จังค่อย เบิ่งกันไปอีกครั้งหนึ่ง ปั้นรู้สึกว่าบ่มีปัญหาอีหยังนะพี่น้อง ปั้นละเอียด เนียนกิ๊กคือกันเช่นเดียวกัน หากว่าพี่น้องท่านใดก็ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้ครับเด้อศูนย์หกสามสองห้าหกหนึ่งสามสี่สอง เป็นเครื่องร้อยห้าสิบห้า ย้ำอีกทีหนึ่งเนาะครับเนาะ ที่ตรงนี้เขาบ่ได้ไถเนาะครับเนาะมาปั่นเอาเลยดินมันอาจจะแน่นเนาะ ดินมันแน่นเราเฮาก็มาปั่นเอาโลดนะ มันก็อาจจะบ่ บ่ดีเท่าที่ควรแต่ว่าก็โอเคครับพี่น้องก็ให้เบิ่งพื้นดินที่เขาปั่นแล้วนะครับ ละเอียดเนียนเช่นเดียวกันกับเขาไถนั่นแหละ คงไม่มีปัญหาอย่างหรอกครับสำหรับรถปั่นเขานะครับมันก็อยากเห็นแต่ว่ามื้อนี้ได้ดูแล้วนะครับเนาะ เอ่อ เอฟ ซี ต่างๆเพิ่นก็อยากเห็นในการปั่น โดนๆจักหน่อยแต่ว่าก็มื้อนี้ก็ได้แล้วนั่นได้วันเวลาอัน การไถเขาก็ไถมาตลอด ตลอดทุกขั้นที่ก่อนที่น้ำทรงเนาะ แล้วก็เป็นที่ประจักษ์แล้วว่ามันไถได้แล้วบัดนี้มามามาทดสอบในการปั่น ปั่นโดยที่ว่าเขาบ่ได้ไถเด้อพี่น้องเด้อนี่ ก็โอเค อาจจะได้คลิปนี้ก็คงสิ ขอกราบคำอำลาว่าได้เท่านี้นะครับเนาะกราบครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องแดดกระฮ้อน